เยี่ยม
มะขามหวานจ้ะพี่น้องจ้า อัน เอาโล140 1 โลจ้ะ มะขามหวานค่ะ ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เลือกได้บ่จ้ะ
จับเลยจ้า
จับเลยบ่จ้ะบ่เป็นหยังค่ะ จับเลยค่ะ
จ้า
ค่ะ
มา
ค่ะ อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
20 บาทจ้า
เอาไม้หนึ่งจ้ะ อันนี้คืออะไรคะ
แพนเค้กการ์ตูนจ้ะ
เท่ากันใช่ไหม20 บาทเหมือนกัน
จ้า20เหมือนกันจ้ะ
เอาอันนี้ไม้หนึ่ง
อะไรดีจ้ะ
เกี๊ยวตั๊กแตนกุ้งสดิ้งดักแด้จิ้งหรีดคางกุ้งกระชอนญี่ปุ่น ดักแด้ สดิ้ง
No, I get it.
ยัง เอาเป็น50เหรอคะ ใส่ซอสแต่พริกไทยไหมจ๊ะ ปรุงไหมคะ
เย็นเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป่า
เป่าก่อนแล้วค่อยกิน
ออกเหมือนไดโนเสาร์เลยนะคะ
ขนมเปี๊ยะแม่ปูจ้ะพี่น้องจ๋ามาจากโคราชแต่ว่ามาขายอยู่สกลนครนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ แซ่บๆมีหลายใส่หลายอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ เท่าไหร่คะ
199ครับ ขอบคุณนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อไม่ที่เอาไหมลูก
อะไรนะ
เยลลี่อ่ะ เอาไหม มันเหมือนทำไมกลัว
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่กลัว
เอาไปกินได้ลูก ลองเอาไปกินดูไหม ลองกินขนมพ่นควันค่ะพี่น้องค่ะ ขนมพ่นควันค่ะ 40 บาทค่ะ ขนมพ่นควัน
อะไรเปล่า
ถือพระขันคู่กัน ออกมาจากครรภ์พระมารดา และประการที่สอง บังเกิดน้ำพุพวยพุ่งขึ้นที่ริมรูอย่างเป็นอัศจรรย์เมื่อเจ้า
ให้พี่เขาดู
อะไรเหรอจ๊ะ
สุรอุทกกุมารเติบใหญ่ได้15 ปี ถึง5นางอาย
พี่เขาที่ตัว
อะไรคือยิ้มอ่ะ
ขนานนาม
ผู้
ว่านางนอ
คืออะไรยิ้มคืออะไร
ตามชื่อของนาง
อ๋อเหรอฮะ
เธอถือของเป็นเจ้า
ไปเร็วเอาอยู่กันเลยดิ
นางขึ้นกับเมืองอินทปัตถ
ตัวผู้ครับ
ผู้ตรงไหนมันวะ
มีทางที่ทางดู
องค์หนึ่งมีนามว่า
มา ไปมันตัวผู้ตัวเมีย
อุทก
ตัวผู้
ในวันที่ประสูติแห่งเจ้าสุร
ดูจมูกมันพี่จมูกมันมีสีอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวผู้
มี สำหรับตั้งขึ้นเป็นวัด โดยพิจารณาเห็นว่า ภูนารอดเชียงซึ่งเป็นชัยภูมิที่ดีมีความอุดมสมบูรณ์
งามคือตองนอแม่นวัดกะดำหน้าแล้วละเอียดสะตมละเอียดสะตมละเอียดสะตมคนงามของน้องนี่นา คนงามเอ๋ย บัดนี้ขอสมพรนอแม่นไปให้พงจะไล่นอทุกทุกท่านสู่สนันนอทุกทุกลาลาสุขคืนทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวัน คนงามของน้องนี่นา น้องขอลาแล้ว
Check, check.
เอ้ยไม่ใช่ผ้า แต่ก็แปลกแปลก
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีแล้วเนาะ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ขอ อนุโมทนา ในการพี่น้องศรัทธาญาติโยมมี จิตศรัทธาอยากที่ร่วมทำบุญทำกุศลอยากจะร่วม อนุโมทนาบริจาคปัจจัยผู้ละ5 บาท 10 บาท
อ้าวสวัสดีค่ะกำนันค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ทันได้มองค่ะขอบคุณค่ะ เจอกำนันจ้ะพี่น้องจ้า นี่มิวสิก